สวัสดีค่ะ จากช่องสองสี่สองหกนะคะ วันนี้จะมาดูสเปครถเกี่ยวข้าวคันนี้นะคะ ไทยเสงนะคะ จะดูสเปคของตัวคุ้ยนะคะ แล้วก็ปาก สเปคของตัวนี้นะคะ ปากความกว้างอยู่ที่สามเมตรสิบสองนะคะ สามเมตรสิบสองนะคะ วัดจากด้านในนะคะ สามเมตรสิบสอง ใช้ตัวคุ้ยตัวนี้หน้ากว้าง สามเมตรยี่สิบนะคะ สามเมตรยี่สิบ แล้ววินตัวนี้นะคะ วินตัวคุ้ยมาตรงนี้นะคะ ตัวนี้จะยี่สิบนิ้วนะคะ ยี่สิบนิ้ว แล้วขับด้วยตัวนี้ วินเจ็ดนิ้วนะคะ วินตัวนี้ วินตัวนี้ก็คือยี่สิบนิ้ว เพลา อันนี้เพลาใหญ่นะคะ อันนี้เพลาสองนิ้วนะคะ แล้วก็เบอร์ตุ๊กตาถ้าสองนิ้วจะใช้สองศูนย์แปดทุกตัวนะคะ ปัญหาของรถใหม่ไม่ค่อยมีค่ะ สเปคจะตัวนี้ยาวตัวนี้จะไม่ค่อยมีปัญหา เพราะว่าใช้ใช้เพลาที่ใหญ่ขึ้น แต่รถรุ่นเก่าๆนะคะ ส่วนใหญ่จะเป็นเพลาเล็กนะคะ เพลาเล็กตุ๊กตาก็คือสองศูนย์เจ็ด ทีนี้ปัญหาของรถเก่าที่มีนะคะ ตัวนี้จะขาดบ่อย เพลาตัวนี้นะคะ ถ้าเพลาขาดให้แก้ปัญหาด้วยการ เพราะว่ารุ่นเก่าๆเนี่ยส่วนใหญ่จะไม่ถึงสองนิ้วนะคะ เพลาให้เปลี่ยนเพลาค่ะ มาเป็นเพลาใหญ่เพลาสองนิ้วนะคะ ใช้ตุ๊กตาสองศูนย์แปดจะหมดปัญหานะคะ บางคนบอกว่าโอ้ยเพลาตัวนี้ขาดบ่อย ถ้าถ้าเป็นคนทางภาคกลางจะไม่ค่อยมีปัญหานะคะ เพราะว่าคนทางภาคกลางจะรู้เรื่องสเปครถดีค่ะ เพราะว่าจะใช้รถมาก่อนทางภาคอีสานเรานะคะ ถ้าภาคอีสานเรานี่จะยังไม่ค่อยรู้เรื่องสเปครถโดยละเอียดสักเท่าไหร่ รู้เรื่องนะคะ แต่ว่าบาง เอ่อ ถ้าเป็นคนรุ่นใหม่ก็จะรู้ค่ะ แต่ถ้าเป็นรุ่นเก่ารุ่น เอ่อ รุ่นคุณตาคุณปู่อย่างเงี้ยค่ะ ที่ ที่มีกระตังหน่อยจะชอบซื้อรถมา แล้วบางทีก็ซื้อรถเก่ามานะคะ ก็จะเจอกับปัญหาตรงนี้นะคะ ไม่ ไม่ค่อยจบเท่าไหร่ ถ้าจะให้จบตัวนี้นะคะ ประสบการณ์ที่เคยผ่านมานะคะ ตัวนี้ก็จะมีปัญหานะคะ ถ้าเป็นเพลาเล็ก จะขาดบ่อยเพลาขาดบ่อยนะคะ ก็แนะนำด้วยการเปลี่ยนให้เป็นเพลาใหญ่ขึ้น ตุ๊กตาเบอร์ใหญ่ขึ้นนะคะ ตัวคุ้ยก็เหมือนกันนะคะ บางคนบอกโอ้ ตัวคุ้ยนี่กวักช้ามากเลย ส่วนใหญ่ก็ บางเจ้าก็จะเห็นใช้ตัวนี้นะคะ เป็นตัววินหกนิ้วนะคะ ให้เปลี่ยนเพิ่มวินขึ้นมานะคะ ให้ใหญ่ขึ้น พอใหญ่ขึ้นแล้วเนี่ย จะทำให้ตัวคุ้ยเนี่ยเร็วขึ้นมานะคะ จากหกให้เป็นเจ็ดก็พอนะคะ ก็จะหมดปัญหา ก็จะทำให้ตัวคุ้ยนะคะ เร็วขึ้นมาอีกนะคะ ก็ ทดสอบดูนะคะ ทดสอบกันดูว่าได้ผลไหม สำหรับคลิปนี้ก็ ขอบคุณท่านที่เข้ามาชมนะคะ ฝากติดตาม ด้วยนะคะ ช่องสองสี่สองหกนะคะ ขอบคุณค่ะ